เมื่อวานนี้นะคะกับความเคลื่อนไหวที่ทำการพรรคค่ะก็มีการขึ้นเวทีปราศัยอย่างคุณชัยธวัฒน์เองก็ขึ้นเวทีปลุกมวลชนนะคะว่าแม้จะยุบพรรคก้าวไกลได้แต่ว่าหยุดการเปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ได้นะคะและก็บอกเลยว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่หายไปไหนก็พร้อมที่จะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่เดินหน้าไปสู่อนาคตส่วนทางด้านของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคุณผู้ฟังก็มีการโพสต์ข้อความเนี่ยนะคะบน X หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล ว่ายักไหล่แล้วไปต่อไปไหนผมแอบฝันลมๆแล้งๆมาตลอดว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ถูกยุบหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดินสายต่างจังหวัดพบปะกับผู้คนเมื่อไหร่ก็บอกกับทุกคนว่าไม่ต้องกังวลยักไหล่แล้วเดินต่อไปการยุบพรรคทำอะไรพวกเราไม่ได้แต่ในใจก็หวั่นไหวและกังวลพอสมควรวันนี้ฝันลมๆแล้งๆก็คือฝันลมๆแล้งๆจริงๆพรรคการเมืองที่มีความคิดก้าวหน้าไม่ถูกอนุญาตให้ดำรงอยู่ในสารบบการเมืองไทยถ้าคุณไม่รอมชอมกับโครงสร้างการเมืองของคนชั้นนำเพื่อชนชั้นนำโดยชนชั้นนำพรรคคุณจะถูกยุบถ้าคุณไม่สิโรราบกับอำนาจเหนือประชาชนคุณก็จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเอาละเมื่อพรรคถูกยุบแล้วเราจะไปทางไหนกันต่อเราต้องมองมันเป็นโอกาสในการสร้างพรรคที่เข้มแข็งกว่าเดิมเราต้องการสร้างพรรคมวลชนที่ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแข็งขันผ่านพรรคก้าวไกลทำได้ดีกว่าอนาคตใหม่แต่พรรคใหม่ก็ต้องทำให้ดีกว่าก้าวไกลตัวชี้วัดที่สำคัญก็คือปริมาณและการมีส่วนร่วมของสมาชิกการยุบพรรคอาจทำให้เราทรุดไปบ้างแต่เราสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดเชิงโครงสร้างเนี่ยได้ง่ายขึ้นพัฒนาตัวเองได้สะดวกขึ้นพรรคมวลชนที่เข้มแข็งคืออาวุธเดียวที่ประชาชนนั้นมีในการสร้างการเปลี่ยนแปลง คุณธนาธรระบุว่าเส้นขอบฟ้าทางการเมืองของเราคือการเลือกตั้งปี 2570 ค่ะซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งที่ 3 หลังจากการตั้งพรรคอนาคตใหม่หลังจากการเดินทางก้าวแรกของเรา 2570 คือปีที่เราต้องชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายเราจะทำให้เป็นทศวรรษ 2570 ที่จะเป็นทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะส่วนทางด้านของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยออกมาพูดทั้งน้ำตาเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่ออำลาในฐานะผู้แทนราษฎรและขอประชาชนว่าอย่าชินชานะคะกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและออกมาประกาศลั่นเลยทีเดียวว่าประเทศไทยนั้นจะไม่เหมือนเดิมค่ะและระบุเอาไว้ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้านะคะปี 2570 นั้นเราจะชนะอย่างน้อยที่สุดต้องได้ 270 เสียงค่ะนี่เป็นความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนะคะที่เกิดขึ้นหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีมติยุบพรรคเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ฟังคะ